อ่าสามนาทีพี่อยากบอกนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเฟิร์นรฐา Financial Advisor ที่ปรึกษาด้านบัญชีวางแผนทางด้านการเงิน แล้วก็วางแผนภาษีส่วนบุคคลนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้มาวางแผนเรื่องการเงินเรื่องไฟไฟ Financial Health Check ใดๆนะ วันนี้แบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จจะนอนแล้วค่ะ หน้าสดเลยเพื่อนๆ วันนี้อยากจะมารีวิวแบบสินค้าเนาะของพี่ฝนดอกไม้นะซากุครีม อันนี้รฐาใช้มาหกเดือนแล้วนะ ใช้มาครึ่งปีแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้แบบดีงามมากนะคะ มันเป็นครีมบำรุงผิวสำหรับกลางคืนนะ ช่วยฟื้นฟูผิวให้ความชุ่มชื่น ผิวใสเป็นเวลายาวนาน เป็น sleeping mask ได้เลยนะคะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวด้วยนะเพื่อนๆนะ พร้อมลดริ้วรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ใครที่ขึ้นเลขสามเลขสี่แล้วนะ เวลายิ้มลองยิ้มสิคะ มีตีนการ่องแก้มน้ำหมากร่องลึกนะ อันนี้ช่วยได้ดีมากเลยเพื่อนๆนะคะ ลดเลือนจุดด่างดำด้วย ทำให้แบบหน้าเราแบบผ่อนคลายนะคะ กระจ่างใส ดูแลดูเป็นธรรมชาติมาก ผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วก็หน้าดูแบบกระจ่างใส ทาทุกวันก่อนนอนนะคะ ดีจริงๆเนาะ เนี่ยบอกสรรพคุณเยอะแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อครีมกัน นี่นะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีไข่ไก่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทากันเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเราวิธีการแบบใช้แบบง่ายมากๆนะคะ แล้วผิวแบบนุ่มแบบสัมผัสดีมากเลยทุกคนทาที่เป็นทีโซนนะ ทาแบบหน้าผากหมุนเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็มาทาแก้มซ้ายนะคะ แล้วก็แก้มขวา ทาทุกวันผิวกระจ่างใสดูเป็นธรรมชาติอมชมพูนะคะ หน้าขาวอมชมพู บางคนอยากจะทาหนาๆเป็น sleeping mask ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราทาแบบโชว์หน้าสดให้ดูเลยนะ เพราะว่าเราทาแบบทุกคืนก่อนนอนนะคะ ก็เป็นแบบ day cream แบบบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ ให้แบบกระจ่างใสแบบไร้ริ้วรอยนะคะ พอเราขึ้นแบบเลขสี่แล้วนะ เราก็จะรู้สึกแบบผิวเราก็จะมีคอลลาเจนน้อยเนาะ ยิ้มทีก็รอยตีนการ่องแก้ม น้ำหมากร่องลึก แต่วันนี้ถ้าเราทาครีมเนาะ หนาๆหน่อยกลางคืนนะคะ เป็น sleeping mask เช้าตื่นมาจะแลดูแบบหน้าผ่อนคลาย ขาวใสเป็นธรรมชาตินะคะ ขาวอมชมพู แล้วแบบขวดเล็กอย่างเงี้ย แต่ใช้แบบหลายเดือนมากทุกคน สาม สี่ ห้าเดือน หก เจ็ด แปด เดือนก็ยังไม่หมดนะคะ แล้วใช้ดีมากราคาแค่หลักร้อยเนาะ ใครสนใจเดี๋ยวรฐาติดสินค้าลงในตะกร้านะ จิ้มลิงก์แล้วก็อุดหนุนกันได้นะคะ สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของรฐาได้ ใช้เองนะ บอกต่อแล้วก็มารีวิวนะ ถ้าไม่ดีจริงไม่มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ